ครับสวัสดีครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่าชาแนลนะครับวันนี้เฮาบรรยากาศของวันหยุดสงกรานต์นะครับเฮามาตกปลากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าบรรยากาศตกปลาวันนี้เป็นจังไดครับ ครับตรงนี้เรามาดูบรรยากาศการตกปลานะครับ นะครับเราจะดูไปเรื่อยๆแล้วนะครับ นะครับบรรยากาศของการตกปลานะครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับ <laughs> น้อยเยอะ นี่นะครับ ครับตอนนี้เรากำลังเยอะปลานะครับ ครั้งนี้น่าจะจัดหนักแล้วนะครับ หลังจากที่เรารอมานานเนาะ <laughs> นะครับยังอยู่ตรงปุ้นอยู่นะครับ ครับดูลีลาแอคชั่นกันนะครับ นะครับ โอ้ ฉลามนะครับเนาะ นะครับ เยอะฉลามยามเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู นะครับ เอาละครับนี่เรามาเจอตัวไม้นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ <laughs> บรรยากาศม่วนๆเนาะ เสียดายครับวันนี้ผมมีคานะครับ นะครับยามเย็นๆก็แฮมปุ้นนะครับปุ้นแฮมตัวก็จะกินแล้วนะ บรรยากาศเย็นๆนะครับทำให้เยอะปลากันนะครับ สุดๆนั่นก็จะเป็นชมรมจ้องนะครับชมรมจ้องสวยเนาะบางหูว่าเป็นได้กันครับเดี๋ยวสักกำเราจะไปพอกันครับ <laughs> การประกวดจ้องก็ <laughs> ได้เหมือนกันนะครับเฮาว่านึกว่าเป็นประกวดจ้องครับบัจใจนะครับ เปิ้นก็ได้อยู่ นะครับเยอะมาสักพักหนึ่งจะเข้ามาแล้วนะครับ ใหญ่เหมือนกันเนาะตัวนี้น่าจะใหญ่เนาะ เอานั่นครับป่าแตกบึ้งๆเนาะ <laughs> นะครับอากาศยามเย็นๆนะครับป่ากินดีเนาะ วันนี้วันหยุดวันพักผ่อนนะครับเอามา ตกปลาเล่นกันนะครับ เอาเนี่ยนะครับใหญ่กว่าเมื่อกี้เนาะ
ใหญ่กว่า
โอ้นี่นะครับบึกหวาย บึกหวายเนาะมันห้องเนาะ
ปลาสวาย
โอ้สวายกะ
บึกกับบึก
โอ้นี่นะครับ ใจเหมือนกันนะครับโอ้เนี่ยครับ โอ้นี่ โอ้ปุ้นแหมตัวแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาขอดูตัวนี้แหมตัวเนาะ โอ้นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ เสียนจากไหนก็นี่ ลูกอะไรมาครับ
เออ ปะตึงนะครับ
ปลาตึงเนาะเสียนปลาตึงเนาะ
จะมาตัวล้อครับ
เอาละครับติดแฮมตัวนึงแล้วนะครับ ตัวนี้แห้งเหมือนกันนะ อากาศเย็นๆนี่ยามเย็นๆนี่กินดีเนาะ อันนี้เสียนจากไหนครับ
จากหนองหม้อครับ
น้องหม้อเลยเนาะโอ้มาไก่นะครับ ไก่ก็นี่
ประมาณ2 โลครับ
<laughs> ไก่สำหรับเฮาเนาะ
2-3 โล
โอ้2-3 โลนะครับเสียนจากหนองหม้อนะครับเรามาชมลีลากันนะครับ โอ้นี่นะครับ โอ้นี่นะครับ นะครับชมบรรยากาศเยอะปลาต้อนะครับ โอ้ยามเย็นๆนี่ปลากินดีนะ นะครับมาใกล้ถึงละ <laughs> นะครับมาชมลีลา action เบ็ดก่อนนะครับ <laughs> เอาอยู่
รักหมู
ใจอะไรเนาะ นี่นะครับ ในมือสวิงเนาะ ครับ <laughs> ใหญ่เหมือนกันนะครับกิโลหา 4-5 โลป่ะเนาะ
2 โล
ฮะ <laughs> 2-3 โล
2-3 โลครับได้อยู่
เฮ้ยไปเปลี่ยนขวดใหม่เย็นๆมา
นะครับ ครับเรามาดูแฮมช็อตหนึ่งนะครับช็อตเด็ดๆนะครับ
พี่ถ่ายหน้าคนอันนี้ด้วยคนเยอะด้วย <laughs> หล่อ
<laughs> เนี่ยนะครับเป็นบอมเพื่อไทยโปร หน้าโปรสุดรอด้วยนะครับ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ปลาสวาย
ดึงขึ้นแล้วก็หมุน ดึงขึ้น แล้วก็หมุน
อยู่ ปลานิลน่ะใช่ไหมครับ สวาย ปลานิลสวาย ต้นชู
นะครับเรามาดูกันเล็กๆกันนะครับ เหยื่อเบ็ดคันเล็กๆยามแรงตรงนี้นะครับ บรรยากาศตกปลาม่วนๆนะครับ
ตัวเงี้ย
นะครับยังลอยมาอยู่กลางแม่น้ำอยู่นะครับ
ปลานิล
ถ้ามาลุ้นกันดูนะครับ ว่าจะได้ปลาอย่างนะครับ โอ้เนี่ยนะครับ ปลานิลเนาะปลานิลน้อยนะครับ ครับตรงนี้เป็นบริเวณตกปลานะครับ วันนี้วันหยุดครับ วันหยุดว่างๆเราก็มาตกปลากันนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณป่าตึงปะนังปะเก็ตนะครับ บริเวณ ที่เราหันนะครับ อันนี้เขาจะนั่งอยู่ซุ้มตรงนี้นะครับ
ก็ ปลาน้อยก็พอ ปลาน้อย ปลาน้อย
เราจะมาดูปลาแห่น้อยนะครับที่บนได้วันนี้นะโอ้นี่นะครับ โอ้นี่นะครับ เยอะขนาดเนาะ โอ้นี่ครับบัจเจน้อยๆนะประมาณกิโลฮะ
ขึ้นข้างบนเลยพี่
โอ้ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูปลานะครับโอ้นี่เนาะตัวมันจะน้อยๆนะครับนี่นะครับตัวเป็นโลเนาะ ตัวโลปลายเลยนะครับ ครับ ครับตรงนี้เราเดินดูบรรยากาศ รอบๆบริเวณ ของร้านกาแฟนะครับ ครับตรงนี้เป็นมุมนอนเล่นนะครับตรงที่ผมนอนอยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ครับวันนี้วันว่างๆนะครับเราก็มา ตก ครับปกติเราก็จะ โหนชิงช้าตลอดนะครับ ครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่า ชาแนลนะครับปากินไปเอาไปเลยสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับปากันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม